สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ random นะคะ เกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพระแม่ลักษมีด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขออาราธนาบารมีของท่านแม่ลักษมีนะคะ มหามารดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลนะคะ เป็นพระมารดาแห่งความร่ำรวย ความสวย ความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ขออาราธนาบารมีท่านแม่นะคะ ช่วยนำทางนะคะ ในการเปิดไพ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วผู้อ่านจะตั้งหัวข้อของวันนี้ว่า พระแม่ลักษมีกำลังจะประทานพรใดให้กับเราทุกคนนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ แล้วก็เหล่าบรรดาสาวกลูกๆของพระองค์นะคะ ที่ศรัทธาบูชาพระองค์นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พระแม่ลักษมีองค์นี้นะคะ ผู้อ่านขอบอกว่าผู้อ่านชอบมากนะคะ รักมาก บูชามานะคะ เห็นแล้วก็สะดุดตาเลยนะคะ บูชามานำเข้าจากอินเดียนะคะ หน้าแม่สวยมากนะ จริงๆแล้วก็มีพระแม่ลักษมีหลายองค์นะคะ แล้วแต่ศิลปะของ ช่างนะคะ ที่เขาทำมา แต่องค์นี้คือองค์ที่ถูกใจที่สุด เป็นองค์ขนาดกลางๆนะคะ ก็เลย ยกมาเข้า กล้องด้วยวันนี้นะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ว่าพระแม่ลักษมีนะคะ ท่านจะประทานพรใดให้เราทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวม ของทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ก่อนนะใช้เป็นสำรับนี้ หาพลังงานของพวกเราทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ พลังงานของคุณ เป็นยังไงกันวันนี้นะ โอ้ The Star เห็นไหมเอ่ย ห้าถ้วย ชุดเจ้าสาว สีดำ โอ้ Six of Wands The Victory ขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห ห้าถ้วย หกถ้วย และ Ace of Swords โอเค เดี๋ยวก็อ่านขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะสับสนนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างสับสนในตัวเองอะนะ ความคิดตีกันนะคะ เดี๋ยวแน่ใจ เดี๋ยวไม่แน่ใจ เดี๋ยว อ่านตัดสินใจอย่างนี้ อ่านสักพักหนึ่งเปลี่ยนอีกแล้ว ยังมีความที่ เขาเรียกว่า มันมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจสำหรับบางคน แต่ตัดสินใจไม่ได้คิดวกไปวกมากลับไปกลับมา หรือบางคนก็เผชิญอยู่กับปัญหาที่มันออกไม่ได้อะความคิดมันก็เลยตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะ บางคนนะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จินตนาการสูงส่งเลยนะคะ สูงส่งมาที่นี่หมายถึงอะไร จินตนาการของคุณนะมันล้นเหลือ มันเหลือเฟือ คุณชอบ เขาเรียกว่า บางคนก็เป็นสายมู บางคนก็เก่งในการ manifest ในการจินตนาการ หรือว่ามีจินตนาการนะคะ เป็นคนที่แต่คุณถึงคุณจะจินตนาการหรือว่ามองโลกในแง่ดีอยู่เสมอเนี่ย แต่ตัวคุณเองพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะ ตัวคุณเป็นคนกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งอะไรที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ แต่บางทีมันเยอะเกินไปแล้วทำตัวไม่ถูกเหมือนตอนเนี้ย บางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาถาโถมคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะ เด่นๆคือความสัมพันธ์และการงานนะคะ แต่ตัวคุณอะดูเหมือนว่าพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่เก่งแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับทางน้ำนะ จะถูกโฉลกกับคนที่ พลังงานไพ่ในราวๆเนี้ย ทางน้ำแบบไหน บางคนติดต่อเขาเรียกว่าค้าขายอะ ติดต่อค้าขายกับต่างชาติ ขนส่งทางเรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจะดีนะคะ แล้วจะนำเงินนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่ตัวคุณได้ แล้วก็ มีการเริ่มต้นใหม่ ในเร็วๆนี้นะ ชีวิตของคุณนะ พลังงานโดยรวมของคุณตอนนี้ เร็วๆนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่ หากอะไรที่มันต้องผิดหวัง มันล้ม ไม่เป็นท่า มันล้มแบบ มันกู้คืนกลับไม่ได้ มันเอากลับคืนมาไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคคล เรื่องงานการเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ย คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ ที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม นะคะ บางคนเพิ่งอกหักเสียใจ เขาเรียกว่า ในความสัมพันธ์มา แต่ในที่เนี้ยการอกหักเสียใจสำหรับกรณีบางคนเนี่ยคือคุณอายุเยอะแล้ว อายุเนี่ยเลข3ปลายๆได้หรือเลข4ต้นๆเลข4ต้นๆอะไรเงี้ยได้นะคะ อกหักเสียใจจากความรักความสัมพันธ์ที่มันคาดหวังแล้วมันผิดหวังมันไม่ได้นะคะ แต่คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ยมันจะเป็นในช่วงอย่างเงี้ยชีวิตหมายถึงว่าล้มเหลวมา ผิดหวังเสียใจมาในเรื่องต่างๆแต่คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ได้ นะคะ แล้วถ้าหากถ้าในกรณีที่ ไม่ได้ล้มเหลวเสียใจไม่ได้ผิดหวังกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะหากคุณบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานด้วยการเริ่มต้นใหม่หยิบจับธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะแล้วบางคนการเริ่มต้นใหม่อาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่เสมอไป ฟังดีๆนะคะ บางคน ถ้าคุณบอกว่าโอ้ฉันอยู่คนเดียวมาได้สักพักแล้วผมอยู่คนเดียวมาได้สักพักแล้วไม่ได้คิดไม่ได้อะไรแล้วอยู่คนเดียวมาได้เรื่อยๆ แต่ทีเนี้ยมันมีพลังงานของ สิ่งเก่าๆแล้วได้เริ่มต้นใหม่ สิ่งเก่าๆนี่คืออะไรเราไม่ได้จำเฉพาะเจาะจงไปที่ความสัมพันธ์อย่างเดียวเราพูดถึงเรื่องการงานด้วย บางทีบางคนที่ได้มาเจอคลิปเนี้ยคุณกำลังจะได้กลับไปนะคะทำงานที่เดิมๆหรือไป ปัดฝุ่นสายอาชีพเก่าๆเดิมๆหรืองานที่คุณเคยทำอ่ะที่คุณชำนาญที่คุณเคยทำมาแล้วแล้วเลิกทำไปหรือปัดฝุ่นอะไรหลายๆอย่างที่คุณเคยล้มเลิกและพับเก็บไปกลับขึ้นมาทำใหม่ได้ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนในด้านของงานธุรกิจความสัมพันธ์บางคนเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่แต่บางคนอาจจะไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่นะคะฟังดีอย่างนี้นะโอเค ทีนี้มาดู ไพ่อยากจะบอกอะไรที่เราถามหาว่าพรที่พระแม่ลักษมีจะให้เรานะก็อาจจะเน้นเป็นไพ่ Oracle ด้วยนะคะ วันนี้นะโอ้ถ้าไพ่พระแม่ลักษมีออกมานะ คงไม่ใช่แค่การ ทำนายแบบผิวเผินแล้วแหละนะคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle สำหรับคนอื่นก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรพวกเราทุกคนYou can do it นะคะ Archangel นะคะ ได้ออกมาบอกคุณนะ Angel อะนะคะ ท่านได้ออกมาบอกคุณว่าคุณทำได้นะในสิ่งที่คุณคิดคุณฝันว่าคุณจะทำเดี๋ยววันนี้ผู้อ่านจะมีอะไรที่ เสริมเข้ามานิดนึงตอนท้ายนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ร่วมสนุกกันได้ร่วมแบบว่าตั้งคำถามกันนะ Archangel บอกว่าคุณทำได้นะคุณจะประสบความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้นะคะคุณทำได้และคุณก็ต้องมีความเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ด้วย สุขภาพร่างกายของคุณนะคะ เฮลาเลียนนะคะท่านออกมาบอกว่าสุขภาพร่างกายของคุณจะได้รับการรักษาเยียวยานะใครเจ็บป่วยอยู่ไหมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะมาถูกทางนะคะได้รับการรักษาเยียวยาที่ถูกทางพระวิษณุทรัส คือองค์นี้เป็น พระสวามีของพระแม่ลักษมีนะคะพระวิษณุท่านออกมาท่านบอกว่าให้เรามีความเชื่อนะให้เราทุกคนที่ได้เจอคลิปนี้มีความเชื่อนะมีความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณกำลังหมดความเชื่ออะไรไปแล้วนะคะในใจคุณตอนนี้ในชีวิตคุณตอนนี้นะ ให้มีความเชื่ออีกครั้งพระพิฆเนศออกมา yes นะคะ yes คืออะไร ท่านพ่อให้พูดถึงสิ่งที่จะสำเร็จเนี่ยคือเรื่องอะไร นะเดี๋ยวพ่ออ่านจะขยายความให้นะคะ ขอขยายความไพ่พระวิษณุกับพระพิฆเนศนะคะท่านอยากให้เราทุกคนมีความเชื่อในเรื่องอะไรและสิ่งที่จะประสบความสำเร็จอะ คืออะไร ขอดูไพ่พระวิษณุก่อนนะ อ่านเดี๋ยวสับให้ดู กรีดเลย ความเชื่อที่เราจะต้องมีความเชื่อ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอย่างที่ไพ่ได้บอกเราคืออะไร เฮ้ย The Lover ความรัก คุณจะต้องเชื่อว่าคุณมีรักแท้ นะคะเป็นของคุณ คุณมีรักแท้เป็นของคุณคุณมีคู่แท้รักแท้เนื้อคู่เป็นของคุณนะ อย่าไปคิดว่าตัวเองจะอยู่เป็นโสดจนตายอย่าไปคิดว่าตัวเองจะไม่มีใครเหลวแลอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณมีรักแท้คู่แท้เป็นของคุณเดี๋ยวคุณจะได้พรแห่งความรักด้วยถ้าเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ อันที่นี้ขอขยายไพ่ของพระพิฆเนศนะคะว่าท่านจะบอกว่าอะไร ท่านจะบอกเราทุกคนว่าอะไรที่จะสำเร็จที่ท่านพ่อบอกว่าเออใช่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อนะ โอ้ King ครับความรักอีกละ เอ๊ะทำไมความรักเด่นจังเหมือนอย่างที่ผู้อ่านเปิด ไพ่พลังงานของคุณเลยนะ มันเด่นไปที่การงานกับความรัก นะคะอันนี้คือความรักล้วนๆทั้งสองใบพระพิฆเนศก็บอกเรื่องความรักด้วยคุณจะเจอคู่อุปถัมภ์นะ คุณจะเจอคู่อุปถัมภ์คุณจะเจอเนื้อคู่ คู่รักที่ดี The Lover มันคือไพ่แห่งเนื้อคู่ คุณจะเจอเนื้อคู่คุณเห็นเทพไหมคะคิวปิด ที่บินอยู่รอบๆคุณกับคู่รักของคุณ เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เลยอะคือแน่ๆแหละคุณจะได้พรแห่งความรักและการงานนะคะและธุรกิจของคุณนะจากที่เปิดไพ่ตั้งแต่ต้นเลยไพ่ไฮไลท์ของคุณเลยนะคะ แล้วทีนี้พอถามเนี่ยถามไพ่สองใบที่พระองค์บอกว่าขอให้มีความเชื่อเข้าไว้นะ คะ แล้วก็ทุกสิ่งจะประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามไพ่ว่า อะไรอ่ะให้มีความเชื่อในด้านไหน ให้มีความเชื่อในด้านไหน แล้วก็อะไรที่จะประสบความสำเร็จหลังจากเนี้ยหลังจากที่มีความเชื่อนะคะก็คือความรักทั้งสองใบ ความรักทั้งนั้นเลยแต่ขอพูดเรื่องไพ่ใบนี้ นะ King of Cups เนี่ยค่ะ King of Cups เนี่ยคือคุณจะเจอคู่อุปถัมภ์ คู่ที่สามารถดูแลคุณแบบ support คุณจนแก่เฒ่า จนตายจากกันไปเลย นะคะเขาคนนี้นะคะถ้าดูตามที่ลักษณะไพ่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณมากๆถ้ามากกว่าก็มากหลายปีถ้าน้อยกว่าก็หลายปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะคอยสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องธุรกิจของคุณเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวคือทุกเรื่องในชีวิตของคุณคนคนนี้จะเข้ามา support คุณ ไม่ใช่แค่ความรักที่ดีที่คุณจะได้เจอ นะคุณจะได้เจอคู่อุปถัมภ์คู่อุปถัมภ์คือดีมากอ่ะคนนี้คือเขาพร้อมที่จะเป็นฝ่ายให้นะแต่สิ่งที่เขาอยากจะได้จากคุณก็คือ ความรักรักแท้รักที่แท้จริงรักที่ซื่อสัตย์ แค่นั้นเองเขาไม่ต้องการอะไรจากคุณไม่ว่าคุณจะต่างจากเขามากมายแค่ไหนนะคะแม้กระทั่งต่างด้วยเขาเรียกว่า ความเป็นอยู่การเลี้ยงดูสังคม นะคะต่างจากผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้มากแค่ไหน ในสายตาเขาคุณก็ไม่ต่างเลย คุณก็คือคนรักของเขาเขาพร้อมที่จะ support ช่วยเหลือดูแลคุณนะคะแล้วแถมยังจะเยียวยาคุณจากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญมาทั้งหมด โอ้ยดวงความรักของคุณดีมากถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะพระแม่ลักษมีท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จในด้านของความรักการงานการเงินอยู่แล้วนะคะท่านจะประทานพรให้กับคุณแน่ๆคือในเรื่องของความรักและการงานตอนนี้ที่ผู้อ่านเห็นนะเดี๋ยวจะดูกันว่าจะมีการเงินเข้ามาด้วยไหมนะคะ อ่ะทีนี้เปิดไพ่สำรับอื่นต่อ โอ้โหพระแม่ ท่านเจ๋งมาก ถ้าไพ่สำรับนี้นะคะที่ผู้อ่านเอามาเปิดเนี่ย คือไพ่พระแม่ลักษมีอ่ะท่านจะมีอยู่ในทุกเกือบทุกสำรับที่ผู้อ่านมีแต่มีแค่ใบเดียว ถ้าสำรับไหนที่เอาออกมาสับแล้วเลือกได้ไพ่พระแม่ลักษมีแล้วออกมาคือ มันไม่ธรรมดาสำหรับผู้อ่านนะเพราะว่ามันออกยากมากไพ่พระแม่ลักษมีนะคะ วิถ้าใบนี้ออกทำไงอ่ะแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าออกมาก็คือโอ้ยโชคดีมากๆแล้วคุณได้ครบทั้ง3อย่างเลยนะ พร3ประการเลยนะ เลือกดีๆเอ้ยไม่กล้าเลือกขอกรีดอีกสักครั้งหนึ่งนะ อ่ะอุ้ย อุ้ย ไพ่พระแม่ลักษมีออกจริงๆ อุ้ยวันนี้เป็นวันที่ผู้อ่านไหว้แล้วก็บูชาพระแม่ลักษมีแบบ จัดใหญ่มากเลยนะคะคือถวายแบบของใหญ่มากนะคะแบบแล้วก็มีลูกค้าฝากถวายหลายคนด้วยนะคะของก็เลยเยอะแยะมากมายนะคะโดยที่ของส่วนตัวผู้อ่านก็หลายอย่างแล้วนะคะทั้งขนมทั้งดอกไม้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งประทีปแล้วก็ลูกค้ามาฝากถวายอีกโอ้โหแยะมากมายเลย พระแม่ท่านออกมาบอกว่าโอ้ยแม่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าพระแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ แม่สวยมากเนี่ยไพ่พระแม่ออกมาละ โอ้ยดีใจมากดีใจมากๆนะคะ คือสาบานต่อพระแม่ เลยนะคะต่อหน้าพระแม่ลักษมีองค์เนี้ยองค์ที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะ คือ สับไพ่นะคะไม่ได้จับวาง สับและกรีดให้ทุกคนเห็น แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าไพ่แม่จะออกมา คือพระแม่ลักษมีเนี่ยถ้าใครบูชาพระองค์จะรู้ว่าพระองค์เนี่ยดุจดังเจ้าหญิงนะ ใครที่บูชาพระองค์เนี่ยถ้าอยากจะมีชีวิตดุจดังเจ้าหญิงมีคู่อุปถัมภ์มีความร่ำรวยมีความสำเร็จในทางโลกทางธรรมอะไรเงี้ย บูชาพระแม่นะคะ ท่านบอกกับพวกเราทุกคนว่าอุ๊ยดีใจอ่ะ หยุดกังวลได้แล้ว ทุกอย่างมันกำลังจะดีนะทุกอย่างมันกำลังจะดีทุกอย่างมันจะโอเคนะ อุ้ย คือแบบ เอ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พระแม่สื่อกับเราทุกคนนะคะคลิปนี้พระแม่สื่อกับเราทุกคน Bright Future นะคะ อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่คุณเห็นไหมอ่ะ ช้างคชสารสองตัวนี้นะคะ คือแบบเหมือนเฉลิมฉลองอ่ะเหมือนแบบ เฉลิมฉลองให้เราอ่ะแล้วพระอาทิตย์แล้วก็พระแม่นะคะที่อยู่กลางน้ำทะเลพระแม่เนี่ยท่านจะอยู่ถ้าเห็นภาพท่านก็อยู่กลางทะเลนั่งบนดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นปางแห่งความร่ำรวยความสำเร็จท่านออกมาบอกชัดเจนแล้วเนาะว่า หยุดกังวลได้แล้ว อะไรก็ตามที่กังวลอยู่ตอนนี้หยุดกังวลเถอะนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเอง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อุ้ย สาธุ อุ้ยเดี๋ยวขอสวดมนต์ถวายพระแม่นิดนึงนะคะ โอมชยศรีลักษมีมาตา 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 ขอชัยชนะจงบังเกิดแด่พระแม่ลักษมี ขอพระแม่ลักษมีจงมีชัย โอมสันติสันติสันติ โอ้ยคลั่งรักพระแม่มากนะคะ คลั่งรักท่านมาก พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา แล้วก็พระแม่กาลี พระแม่ทุรคาท่านเป็นองค์เดียวกันนะ ผู้อ่านจะเรียกว่าแม่อุมากาลี ตามสไตล์ของผู้อ่านนะ มีแม่ลักษมี แม่อุมากาลี พระพิฆเนศหลวงปู่ดู่นะคะ ผู้อ่านรักมากๆนะคะ ท่านรักเราอ่ะ ดูสิ ดีใจอ่ะ ไม่คิดว่าไม่ฝันว่าไพ่ใบนี้จะเกิดขึ้น นะ ไม่คิดไม่ฝันว่าไพ่ใบนี้จะเกิดขึ้นนะ อีกใบหนึ่ง Easy Does It นะคะ ก็คือว่า ไพ่ใบนี้บ่งบอก เอาขอพูดตามตรงนะ ที่ไพ่ได้บอกเลยว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องไปบังคับอะไรให้มันเกิด อย่าไปเร่งรีบอะไรให้มันเกิดรวดเร็วขนาดนั้น ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน มันมี perfect timing ของมันอย่างเช่นตัวคุณที่เข้ามาดูเนี่ย คุณต้องการที่จะสำเร็จในชีวิต มันไพ่ใบนี้บอก เลิกกังวลได้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีนะคะแล้วไพ่ใบนี้ก็บอกอีกว่า ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องให้สิ่งใดมันเกิดขึ้นไปบังคับให้มันเกิดเร็วๆอ่ะ ถ้ามันไม่เกิดก็บีบคั้นตัวเองจนกระทั่งเจ็บปวดเสียใจนะคะ อย่าไปทำอย่างนั้นเลย ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ เวลาที่มันจะเป็น perfect timing ของมันอ่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ความสำเร็จพร3ประการแห่งชีวิตที่คุณจะได้จากพระแม่ลักษมีนะคะ ความสำเร็จด้านของการเงิน การเงินนี่คือรวมหมดในความร่ำรวย โชคลาภ เงินทอง ความรักก็คือเนื้อคู่คู่แท้การแต่งงานนะคะ ความรักที่ดี แล้วก็ความสำเร็จเรื่องการงานและธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งหวังเอาไว้ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าแม่ไพ่แม่จะออกจริงอะ มาขอเปิดทาโร่อีกนิดหน่อยพอนะคะ คือกระจ่างเนี่ย คือไม่คิดเลยว่า อุ้ยจะดีขนาดเนี้ยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านก็จะทำคลิปรายเดือนให้ น่าจะทำทั้ง12ราศีนะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีเวลาหรือเหนื่อยมากๆจากการทำงานส่วนตัวนะคะก็จะลงเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภา วันคนเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีเวลาก็จะทำให้ทั้ง12ราศีเลยนะคะอย่าลืมเข้ามาเช็คดวงกันได้นะ เดือนที่ผ่านมาน่ะผู้อ่านทำครบ12ราศีนะผู้อ่านดูเดือนเขาเรียกว่าราศีสิงห์ นะคะที่ผู้อ่านของเดือนเกิดผู้อ่านนะคะ แม่นมากเลยอะงานเยอะโอ้งานเยอะเราก็ได้เงินเยอะใช่ไหมล่ะมันก็ดี นะคะเดี๋ยวเดือนนี้ทำให้อีกนะ มาดูกันว่าพรใดที่จะได้จากแม่ลักษมีอีก เฮ้ยความรักอีกแล้ว คุณเจอคู่คุณจะเจอคู่แท้บางคนเจอแล้วแต่ไม่แน่ใจ คิงครับควีนครับขึ้นมาคุณเป็นคู่แท้กันนะคะพลังงานของความเป็นเนื้อคู่คู่ชีวิตน่ะ นะคะแล้วก็จะนำพาไปสู่รักแท้นะสูงมากผู้อ่านบอกเลยว่าถ้าใครเจออยู่นะแล้วเขาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสายเปย์อะแล้วต้องเป็นคนดีด้วยนะ คนนี้เขาจะไม่เอารัดเอาเปรียบคุณ นะคะ เขาจะไม่เอารัดเอาเปรียบคุณเลยเขาจะแสดงออกให้คุณเห็นว่าคุณอยู่กับเขาคุณจะไม่เหนื่อยเลยนะ คุณจะเขาเรียกว่าคุณจะมีความสุขไม่เหนื่อยแบบไหน หนึ่งเขาจะไม่พาคุณไปลำบากสองเขาจะไม่ เอารัดเอาเปรียบคุณเขาจะไม่ทำให้คุณคิดมากคิดหนักวิตกกังวลว่าตอนนี้อยู่ไหนไปไหนทำอะไรกับใครทุกอย่างอย่างเงี้ยมันจะไม่มี กับคนผู้นี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณ อุ้ยสาธุนะคะขอให้ทุกคนได้เจอรักที่ดีเหมือนอย่างที่แม่ลักษมีจะประทานให้เรานะผู้อ่านขอรับก่อนใครเลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยเห็นไหมความรักการงานมาละอะไรต่อ มาดูกัน ขอสับอีก เซอร์ไพรส์อะ ที่แรกจะเปิดแล้วใช่ไหมคะทีนี้ไม่ดีกว่าขอกรีดอีกสักครั้งให้มัน สับให้มันแตกๆกรีดให้มันแตกๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรเอ่ย จัดการแก้ไขปัญหาได้ ในเรื่องการงานนะ ใครมีปัญหาในเรื่องของการงานทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือมีการไม่เข้าใจกันอะทะเลาะกัน ไม่ได้เคลียร์กันสักทีเดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันจะคลี่คลายนะคะ ขอหน่อยขออีกสักนิดนึง The High Priest นะคะ The High Priest เนี่ยคือไพ่ของมหาเสน่ห์ได้นะ จะเป็นประเภทที่แบบว่าคุณจะได้เงินจากเสน่หาคุณจะได้ความรักที่ถูกอกถูกใจ นะคะแต่ให้ระวังถ้าคุณมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ระวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาลองใจคุณนะบางทีท่านส่งคนที่ดีที่สุดมาให้คุณแล้วเหมาะสมมาให้คุณแล้วแล้วท่านส่งอะไรบางสิ่งบางอย่างมาลองใจคุณคุณอย่าเผลอนะคะยับยั้งชั่งใจให้ดีๆหรือให้ระวังคนที่มีคนที่เจ้าชู้เข้ามาหาคุณเพราะไพ่มหาเสน่ห์เกิดขึ้นบางคนได้เงินจากเสน่หาได้เงินจากการเมตตามหานิยมอะไรเงี้ยหรือวาจาเป็นทรัพย์ เขาเรียกอะไรนะ หน้าทองหรืออะไรเหรอ เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากเสน่ห์คุณด้วยนะถ้าใครโสดก็ดีไปนะคะแต่ถ้าแบบคุณได้พรจากพระแม่แล้วนะคะคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดลอยมือไปเลยนะคะอย่า แบบว่าอย่าจับปลาหลายมือเดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเยอะๆนะอันนี้เตือนนิดนึงนะคะขออีกหนึ่งใบพอคืองานกับความรักอ่ะ มาเต็มเลยคือจะพยายามว่าจะเปิดว่า จะมีเรื่องเงินเข้ามาไหมแต่ไม่ห่วงหรอกเพราะว่าเรื่องเงินมาแล้วตั้งแต่ใบนี้นะคะเพราะท่านบอกว่าทุกอย่างจะดี นะท่านบอกเองว่าทุกอย่างจะดี ว่าก็จะไม่ห่วง อ่ะขอเปิดอีก นะ ขอหนึ่งใบ โอ้ The Wheel ปาฏิหาริย์ เดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นนะคะปาฏิหาริย์เรื่องนี้ผู้อ่านขอพูดนิดนึงสำหรับคนที่อยากบูชาพระแม่ลักษมีนะ บางคนคุณกำลังจะตัดสินใจไปหาพระองค์ท่านมาบูชาอาจจะเป็นองค์มันของผู้อ่านก็ได้หรืออาจจะเป็นจี้เป็นอะไรเงี้ยเล็กๆมาบูชาหรือเป็นองค์เล็กๆอะไรเงี้ย ได้นะคุณมีโอกาสได้หาท่านมาบูชามาไว้ที่บ้านอัญเชิญท่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณต่อไปแล้วปาฏิหาริย์ในด้านต่างๆในชีวิตคุณสังเกตไพ่ใบนี้กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเขาจะมีใบหน้าของ ผู้ชาย ไม่แน่ใจอะว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะว่าเห็นแต่หน้าแล้วหลับตาด้วยอยู่ในนี้แต่เนี่ยผู้อ่านมองว่าข้างบนเนี้ยคือสวรรค์ นะคะเหมือนสามแดนโลกธาตุคุณเห็นไหมข้างล่างคือนรก แต่ทีเนี้ยคนเรามันอยู่อย่างระหว่างกลางอยู่แล้วเนาะโลกมนุษย์นะคะข้างบนก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องรักษาคุ้มครองดวงชะตาของคุณกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณนะคะไม่ให้คุณหลงผิดไปทำอะไรที่มันไม่ดีที่มันแย่ๆเหมือนกับเนี่ย คนที่อยู่ในภาพเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยจับตามอง คอยไกด์คุณอยู่นะคะให้ชีวิตของคุณดำเนินไปในสิ่งที่ดีๆ นะคะไม่ให้คุณหลงผิดไม่ให้คุณแบบว่าเขาเรียก อย่าทำผิดพลาดอ่ะอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีเพราะมันจะกลับมาเข้าตัวเร็วแต่ถ้าคุณดีก็คือว่าโอ้โหโชคชะตาคุณพุ่งทะยานขึ้น12เส้นเงี้ยไปเลย แบบทะลุกราฟชีวิตไปเลยแต่ไม่ต้องห่วงเพราะมันไม่มีไพ่เสียอะไรออกมาเลย นะคะไม่มีเลย คุณสำเร็จแน่ๆในพร3ประการในชีวิตที่พระแม่ลักษมีจะมอบให้กับคุณนะคะ งานเงินความรักมาเต็มคุณเตรียมรับ ปาฏิหาริย์จากพระแม่ลักษมีได้เลยผู้อ่านนะคะขอพูดก่อนใครเลยนะว่า ขอรับทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้คำทำนายดีทั้งหมดและพรนะคะขอให้คนเห็นพระแม่ลักษมีอีกรอบ และพรอันประเสริฐจากองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ลูกขอรับก่อนใครเลยนะ ทั้ง3ประการเลยพรแห่งชีวิตทั้งงานเงินความรักนะคะขอพระแม่ประทานให้ลูกด้วยและลูกก็จะรับพรทุกอย่างจากพระแม่นะคะ ดีใจอ่ะคือปาฏิหาริย์น่ะพระแม่ท่านทำให้เห็นว่าปาฏิหาริย์น่ะอยู่กับเราตลอดคือจะพูดอย่างนี้ว่า ท่านทำให้เห็นว่าพรของท่านอยู่กับพวกเราทุกคนตลอดถ้าเรารักและศรัทธาพระองค์ นะคะ ทุกอย่างจะดีแล้วนะคะอะไรที่ไม่ดีให้มันผ่านไป คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่คุณมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านคุณจะมีชื่อเสียงเงินทองกิตติยศนะคะและทุกอย่างในชีวิตคุณมันจะราบรื่นอะไรที่มันจบให้มันจบไปอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรขึ้นมาตัวคุณมีหน้าที่เดินหน้าต่อและทำต่อไปในสิ่งที่ดีกับคุณและ คนในครอบครัวของคุณนะคะทุกอย่างจะดีแล้วนี่คือการ confirm จากไพ่และจากพระแม่ลักษมีนะคะพระมารดาแห่งความเมตตาแห่งความกรุณานะคะ วันนี้ผู้อ่านได้อาราธนาบารมีของพระมารดาลักษมีมาเปิดไพ่ในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ได้รับพรอันประเสริฐปาฏิหาริย์อันแบบว่า ปาฏิหาริย์ที่น่าเหลือเชื่อแต่มันก็คือเรื่องจริงให้ทุกคนได้รับนะ ทุกอย่างเลยผู้อ่านขอรับทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่และพรอันประเสริฐจากพระแม่ลักษมีทุกประการ นะคะนับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตเลยนะคะฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ